แต่ถ้าคุณแบบว่าคุณคิดว่าหุ้น Apple มันจะขึ้นเนี่ยคุณก็จะได้กำไรนะครับแต่การเทรดเนี่ยมันก็คือการที่คุณทำและเสียด้วยมือคุณเองนะครับคือการที่คุณจะคิด
ถ้าถ้าถ้าจุดนี้โมโหมาได้ไหม
จะซื้อ
แบบมาเล่นตอนโมโหได้ไหม
คุณจะเล่นตอน
ก็ได้นะ
คุณต้องใช้อารมณ์
ตอนโมโห คุณจะเล่นตอนไหนก็ได้ไม่มีใครบังคับแต่
ไม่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 พี่ไอซ์คือว่าเสียอารมณ์มาโอ้โหโคตรเซ็งเลยเว้ยแม่งวันนี้ไม่พอใจแล้วก็ไปเทรดได้ไหม
ได้
อืม ต่อ เชิญ
อะไรวะ
คุณ ผมแนะนำนะครับ ไปขี้นะครับ <laughs> หยอก
ห้องทดลองครสก็มีนะ
ครับ
ต่อ
ก็คือครับก็คือการที่เราจะเทรดนะครับถามว่าเราเนี่ยหัวร้อนแล้วไปเทรดเลยได้ไหม
อืม ได้ไหม
ครับผมคำตอบก็คือได้นะครับเพราะไม่มีใครบังคับแต่ได้กับถ้าจะรู้ไหมว่าได้หรือเสีย
อ๋อ
เราก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ครับมันมีทั้งได้ทั้งเสีย
เมื่อกี้คุณจะบอกผมเรื่องความแตกต่างระหว่างหุ้นกับเทรด
ใช่ครับ
เชิญครับ
ครับ การซื้ออ่าการหุ้นนะครับก็คือเหมือนกันที่เราซื้อ แล้วก็ดูว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงหรือมันจะอะไรนะครับเราจะได้กำไรจากตรงนั้นแต่การเทรดเนี่ยมันก็คือการที่เราเนี่ยนะครับซื้อขายด้วยตัวเราเองด้วยมือเราเองเท่า
อืม กำหนดเอง
ใช่ฮะ
คือหมายถึงว่าเราเราเราตัดสินใจของเราเองไม่มีไม่มันผมยังหาความต่างและความเหมือนไม่ออกนะยังมองไม่ออก
ใช่ฮะ ก็คือคุณเข้าใจไหมครับสมมติอ่าพี่นายคุณ
ครับ
คุณใช่ไหมฮะคุณอ่าคุณเนี่ยได้ซื้อได้ได้ได้ทำเป็นร้านกาแฟนะครับ
อืม อืม
ร้านกาแฟร้านหนึ่งซึ่งร้านเนี้ยดังมากเลย
ครับ
ทำให้หุ้นขึ้น
ครับ
ขึ้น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 
เหมือนกับโรนัลโดที่เขาเอาขวดเป๊ปซี่
แล้ว ใช่ ใช่ฮะ
เอ่อไปวางแล้วก็ตกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ฮะเหมือนกันนะฮะซึ่งถ้าคุณเนี่ยลองมองดูเนี่ยถามว่าหุ้นโค้กเนี่ยมันมีแต่ทำไมเหรียญโค้กมันไม่มีฮะ
อืมอืม อืม เออ
เหรียญโค้กมันมีไหมฮะมันไม่มีนะฮะ
คุณทำกำไรได้บ้างหรือยังพี่ไอ
ผมนะฮะผมทำกำไรได้พอได้ครับผม
ครับ อืมอืมสิบห้าล้านเหรียญ ใช่ไหม
สิบห้าล้านเหรียญเลยเหรอฮะ
ต่อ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 
ก็คืออันนี้นะครับเหมือนเราซื้อไว้ก่อนนะครับ
อืมอืม
เราซื้ออ่าเราซื้อ มันขึ้น
ครับ
ได้กำไร
ครับ
กำ
ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวอาเจียนมาครับ
ไร ถ้าเราถ้าหุ้นตัวนี้มันร่วง
อืม
เราเสียกำไร
เพื่อนเริ่มเซ็งแล้วเพื่อนเริ่มเซ็งแล้วเพื่อนสองท่านเริ่มเซ็งแล้วไม่มีส่วนร่วม
คุณอยากพูดอะไรไหมครับ
เออ
ไว้
ผมรู้คุณอยาก enjoy คุณถือปากกาหน่อยอ่ะ
เออ
เชิญครับ
แล้วเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรวะ
เฮ้ย
เอ่อผมพูดถึง
คอเพกไอ้หุ้นคอเพกไง
อ่า
อ่าเดี๋ยวผมไม่มีความรู้เรื่องหุ้นนะครับจะมาอธิบายเรื่องคริปโต
ครับ
เหรียญคริปโตนะครับคือเหรียญที่คุณต้องใช้
เขาบอกอย่า เขาบอกให้อาเจียนมันอยู่ในเฟรมด้วยอ่ะอยู่ในเฟรมละอยากเห็นอาเจียนด้วยอ่ะอาเชิญต่อ
คือคุณต้องใช้
ครับ
คอมในการขุด
หึ อ๋อ
คริปโตเคอเรนซีครับ
อ๋อเดี๋ยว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 นี่คนละค่ายแล้วดิ
ใช่ครับผมไม่มีความรู้ในเรื่องหุ้น
อ้าว นี่แสดงว่าคุณสามสหายแบบโคตรเก่งคนละด้านเลยนี่หว่าเนี่ย
เขาเก่งด้านซ้ายผมเก่งด้านขวา
อ้าวขอชมวันนี้ผมได้กำไรว่ะชมครับลูกพี่
อ่ะ
คือคริปโต
คุณไม่ไหมคุณต้องการไม่ไหม
ขอ บอกชื่อก่อนพี่กิต
เออพี่กิต
คริปโต เอ่อชื่อ
ชื่อกิต
ชื่อโมเน่ครับชื่อจริงชื่อ
โมเน่
ชื่อไอซ์
ตัชกร
ตัชกร
ตัชกรครับ
ตอนนี้คุณจะ present เรื่อง
คริปโตเคอเรนซีหรือบิตคอยน์นั่นเองครับ
คริปโตเคอเรนซี เอ่อ
คริปคริปโตนะครับเขียน C R Y P T O ครับ
อืม อืม
คือการที่คุณจัดลงทุนในหุ้นคริปโตนะครับ คุณต้องมีทุน อย่างน้อย ไม่ใช่ ทุนนะครับคุณต้องมีทุนในการซื้อคอม และการ์ดจอที่แรงแรงขุดพอจะขุดบิตคอยน์ได้ถามว่าการ์ดจอคืออะไรนะครับ
อืม
สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าการ์ดจอคืออะไรการ์ดจอก็คือส่วนประกอบของคอม ที่คุณใช้ในการเอ่อเล่นเกมครับแต่คุณจะเอามาขุดอันนี้ก็ได้
การ์ดจอนี่มีจอไหม
การ์ดจอไม่มีจอครับ
เฮ้ยคุณ
ครับ
มันเอาอิเล็กทรอนิกส์มาขุดเหรียญนี่ผมอยากรู้มากเลย
ใช่ครับมันเป็นคริปโต
มันออกมาได้ยังไงอ่ะ
มันไม่ได้ออกมาเป็น
เป็นเหรียญ
ธนบัตรแต่มันออกมาเป็น
เออ ชุดข้อมูล
ใช่ครับ
ดิจิตอล
เออแล้วเป็นแรงขุดขุดแถวไหนอะ
ชุดข้อมูลดิจิตอล ขุด
อ่ะทุกคนอาจจะงงนะครับ
ขุดในคอม
เออผมงงแล้วพี่ผมงงแล้วพี่
งงว่าการขุดเนี่ยคืออะไรเราไม่ใช่ใช้การ์ดจอนะครับแล้วเราไปขุดนะครับ
ผมงงแล้วผมงง เออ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 
นะครับการ์ดจอเนี่ยมันคือการที่เขาไปขุดนี่คือการ
ใช้นี่
อ้าวอ้าวนี่มีเขารู้ด้วยนะเนี่ย
ถอดรหัสนะครับ การถอดรหัสนะครับ
เออ
สมมุตินะครับเหรียญเนี่ยมันรหัสที่ ศูนย์
อืม